สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เรามาพบกันที่กระเช้า ลอยฟ้าที่ ถ้ำกิ่วเซียนนะครับ คุนหมิงประเทศจีน ครับหลังจากการเดินทางมาที่ถ้ำกิ่วเซียนในเวลาบ่ายโมง ครึ่งนะครับ แล้วก็ไปล่องเรือ ล่องเรือชมแล้วก็เข้าชมถ้ำ ซึ่งมีทั้ง หินงอกหินย้อย เป็นเวลานานมาครับเดินได้ทั่ว อุทยาน เขาหินงอกหินย้อยแล้วก็จากนั้น ก็มาขึ้นกระเช้าไฟฟ้านะครับข้างบนนี้นะครับ ต้นไม้พืชพันธุ์นะครับเป็น ไม้สน ภูเขาเป็นปกตินะครับเนื่องจากความสูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ สองพัน เมตร หย่อนนิดหน่อยนะครับ กระเช้าก็เป็นกระเช้ามาตรฐานครับนั่งสองคน ถามว่าสูงจากพื้นล่างมากไหมก็ประมาณ อืมตีสักสามสิบเมตรยี่สิบสามสิบเมตรนะครับ แล้วแต่ช่วงของ เอ่อ มี หุบเขาหรือเปล่านะปกติก็เป็นทางลาดธรรมดานะครับ ดิ่งขึ้นไปสู่ยอดเขา
闪光灯亮时就是照相，请您调整表情，闪光时看闪光灯并主动挥手。
ก็ใครที่มีโอกาสก็
亲爱的
มาลองทดลองดูนะครับ
索道快相点，
บรรยากาศอากาศสดชื่นนะครับ
闪光灯亮时就是照相，
มองไปรอบๆ
闪光时看闪光灯。
ถ้าเปรียบเทียบกับระดับ ของเมฆ ก็
亲爱的游客朋友，
ตรงนี้เมฆไม่ค่อยมีนะครับเลย
这是索道快相点，
จับระดับยากหน่อย
闪光灯亮时就是照相，请您调整表情，闪光时看闪光灯并主动挥手。亲爱的游客朋友，这是索道快相点，
พื้นไม้ข้างล่างมองดูแล้วก็
闪光灯亮时就是照相，请您调整表情，闪光时看闪光灯并主动挥手。亲爱的游客朋友，这是索道快相点，闪光灯亮时就是照相，
ไม่รู้จัก เป็นพืชเมืองหนาว สังเกตความสูงของ
请您调整表情，
เสา
闪光时看闪光灯并主动挥手。
นะครับเสากระเช้า ก็ตรงนี้ไม่ไม่สูงเท่าไหร่
亲爱的游客朋友。
กลับคืนจุด ขึ้นสู่จุดสูงสุดแล้วทีนี้ก็จะดิ่งลงไปสู่สถานีนะ ตอนนี้สถานีที่สวนมาเป็นสถานีว่างเพราะว่า นำส่งนำคนจาก ช่วง ปีนเขา รอดถ้ำ นะครับ ลงมาสู่สถานีที่จะลงสู่ข้างล่าง มองไปไกลๆทางด้านโน้นมองเห็นถนนเส้นทางรถยนต์นะครับเส้นทางหลวง แล้วก็ยอดเขาทางด้านนี้ก็จะมีบ้านส่วนตัวนะครับเป็นบ้าน ปลูกเป็นหลังๆครับ มีบ้านพักอาศัย ซูมดูหน่อยก็ได้ฮะ ใกล้ๆเห็นบ้าน ถึงดูยอดเขายอดอื่นก็มีกระเช้าด้วยนะยอดเขายอดอื่น จะเป็นกระเช้าที่ จุคนได้มากกว่าสองคนนะทางด้านขวามือ ครับเป็นสถานีข้างหน้าแล้ว นะครับมองไปข้างล่างที่คนกำลังลอดถ้ำกันนะ ก็ขอยุติตอนนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะครับเก็บอุปกรณ์เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องหนีออกจากกระเช้าเวลา กระเช้าจอดแล้ว